เอาพ่อใหญ่มา
ครับขึ้นเบอร์
ไปแล้วไปเรียนไปเรียนเจ้าคน
บอกขึ้นเลยผู้เดียวเลย ไอ้เครื่องติดแล้วได้เนี่ยพ่อใหญ่
ครับ
เออ อาบิดก็คือเดินหน้าเลยบัดนี้
บิดบิดค่อยๆนะครับค่อยๆบิด
เออค่อยๆค่อย
ครับ
อันนี้เดินหน้าสิอันนี้เบรก
ครับ
ๆอันนี้เบรก
อันนี้เบรกอันนี้เดินหน้าอยู่ครับตอนนี้คันถอยหลังมันจะมีเสียงครับเอาง่ายๆ ครับ
ค่อยๆเด้อค่อยๆ
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถอยหลัง
ครับถอยหลังกดปุ่มนี่ครับ
นี่ตัวกดลงมา
ครับ
เออบิดบัดนี้
เดินข้างหลังน้ำแน่ถอยหลังอ่ะ
ไปบัดนี้
โอ้โห
วิ่งเด้อวิ่งเด้อขับแล้วไหลอ่ะ
ไปเงียบอีก
วิ่งเด้อขับแล้วไหลอ่ะ
ย่ำกับเหยียบเบรกครับ ครับ
เบียกก็ได้เอออย่าเบียกก็ได้ครับ
ครับ
เบรกมือก็มีเบรกกันก็มี
ไปอีกละ
จับซื้อเบียกนะเนี่ยจับไปซื้อจับขางแง่งด้วยจับซื้อเบียกกันได้ไหม
เนี่ย
เออถึงว่าไส้เออเวลา
ย่ำเลี้ยวค่อยฟันนี่แหละ เคยขับรถอยู่แม่นบ่ครับ
โอ้ยเจ็ด28เท่า ก็เป็นอย่างเจ็ดเนี่ย
ครับ
เคยขวงบ่เคยชนบ่เคยขาย
ครับ นี่ก็ขี่บ่ยากหรอกครับขี่นี่แหละ
เลยออกขั้นใดเอาแต่พ่อเฒ่าไปขับคนเลย
ครับ